มาถึงจุดสำคัญก่อนครับอันนี้คือเราต้องตั้งกฎความฝันของโมโมกะ เราจะต้องไปออกรายการเกมโชว์ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนั่งเล่น วันนี้ก็กลับมาเจอกันเป็น episode ที่ แปด แล้วนะครับ episode ที่แล้วเราอยู่กับ Idol Manager นะ คราวนี้เราก็มาต่อกันเลย ป้อย เดี๋ยวจะทำอะไรต่อเรายังไม่รู้นะ เราลองดูก่อนว่าเนื้อเรื่องอยากให้เราทำอะไรต่อนะครับโอ้ แหมต้องมาถึงจุดสำคัญก่อนครับอันนี้คือเราต้องตั้งกฎของกลุ่มเรานั่นเองนะครับ
さすがです。
มา ดูซิว่ามีกฎเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรก โอเค เรื่องแรกก็คือ เราอยากเน้นเรื่องไหนนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจ อืม ผมชอบ วาไรตี้โชว์มาก ชอบเกมโชว์มากนะครับ ถ้าใครทันยุค ยู บี ซี ก็จะเคยดูรายการ Hello Morning นี่เราก็ชอบตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ ใช่แล้ว วาไรตี้โชว์
わかりました。
โอเค ต่อไปเรื่องอะไร
すみません。
Branding ของโรเซ่ โอ้ เป็นสไตล์ไหนเป็นหลัก น่ารักเท่ เซ็กซี่ แนวสวย แนวตลก หรือแนวฉลาด อืม เลือกยากหรือเป็นกลางก็ได้ เรา โอ้ เลือกยากจังเลย เอาเป็น แนวเท่แล้วกัน อ่า
いいですね。
โอเค ต่อไป Image อ๋อ ก็คือภาพลักษณ์ของวงเป็นแบบธรรมดา Orthodox เนาะ หรือว่าเป็นแบบ Rebellious ก็คือเป็นแบบเข้มๆหน่อยนะครับ อืม อืม หรือเป็นกลาง เอาแบบธรรมดาแล้วกัน
わかりました。
โอเค นะครับ ไม่ต้องหวือหวาพิเศษมาก แล้วก็ต่อไป ตอนที่ออดิชั่นเราจะเช็คภูมิหลังของเด็กๆแค่ไหน ไม่เช็คเลย เช็ค basic หรือเช็คสุดๆ อืม เอาแค่ basic ก็พอละกัน ต้องเช็คนิดนึง
わかりました。
โอเคครับ ต่อไปเรื่องโซเชียลมีเดีย โอ้ ไม่ห้ามเล่นเลย หรือว่าเป็นโพสต์แต่ว่าต้องดูก่อน หรือว่าโพสต์อะไรก็ได้เลย อืม น่าจะเป็นอันกลางนะครับ ก็คือสามารถโพสต์โซเชียลได้ แต่ว่าต้องผ่านการดูก่อน เออ
いいですね。
โอเค ต่อไป Live Stream Live Stream ไม่ stream เลย stream แบบที่มีการควบคุมหรือว่าไม่จำกัดเราควบคุมแล้วกัน
いいですね。
อ่าโอเค แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องอะไร เรื่องการเดทอ๋อ ห้ามเลยหรือว่า กลางๆหรือว่าไม่ห้ามเลย ห้ามเลย นี่
いいですね。
เป็นกฎ ตามแบบฉบับโบราณเลยฮะ วง Idol นี่คือห้ามมีการเดทเลย โอเค ก็สุดท้ายเงินเดือนของ Idol ไม่เพิ่มเลย หรือว่า ให้ Idol พอใจระดับกลางหรือพอใจมาก อ่าพอใจระดับกลางแล้วกัน กลางกลางโอเค
わかりました。ねえ。
อ่ะ
構いませんよ。
มีอะไรอีกจ๊ะ ต่อไปเป็น security ของ event นะครับ อ๋อ เป็นแบบ relax เป็นแบบธรรมดา หรือว่าเป็นแบบ เข้มข้นเลยครับความ การรักษาความปลอดภัย อืม น่าจะต้องเข้มข้นเลย นี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
構いませんよ。
อะไรอีกสิ ต่อไปเป็นชุด อ๋อ ชุดการแสดง กระโปรงสั้น กระโปรงสั้นแบบมีกางเกง กระโปรงยาวหรือกางเกงเลย อ่า เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ กระโปรงสั้นเนี่ยมีกางเกงข้างใน
それよ。
น่าจะเหมาะสม ต่อไป Live Performance เป็นอย่างไร เน้น คุณภาพ เน้นพลัง หรือว่า balance เอ่อ เราเน้นพลังอยู่แล้ว
それよ。
โอเค
ありがとうございます。
เรียบร้อย ครับผม อ่ะ ทำอะไรกันต่อดี โอเค อ่ะ ตรงนี้เรากดไปแล้วเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เราก็จัดฝึกก่อน พลังงานยังน้อยๆกันอยู่เลยแฮะ อ่า
はじめ。
やるっす。
はじめ。
โอเค ไปดำเนินการต่อ โอเค ตอนนี้เรา ถามเกี่ยวกับ ความฝันของโมโมกะนะครับ โมโมกะอยากจะเป็น center เพลงที่เกี่ยวกับ Regret แล้วก็ท่าเต้นที่เป็นท่าเต้น Elegant โอเค มา งั้นเราทำวิจัย เนื้อเพลง Regret นี่นะ มา แล้วก็ ท่าเต้น แบบ elegant โอเค เพลงต่อไปเราจะทำความฝันของโมโมกะก่อนนะครับ เราเพิ่มแฟนก็ได้มา โอเค ในระหว่างนี้เราควรจะทำเพลงต่อไปใช่หรือไม่ มา ชื่อเพลงที่สอง ชื่อเพลงแรกคือชื่อวงแล้วโรเซ่ เราจะเป็นคอนเซปต์คงคอนเซปต์ Y เหมือนเดิม เพลงที่สองจะเป็น Y แดง อืม เป็นชื่อ Red ละกัน โอเค เนื้อเพลง Regret เต้น Elegant อย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีแฟนประมาณ สามร้อย กว่าคนละ เราไปที่ สองร้อยห้าสิบ แผ่นละกัน อ่า โอเค แล้วก็โมโมกะอยากเป็น center
そうです。うん。いけます。
โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปเลย เดิมเราเขียนเพลงก่อน ดูสิว่าถ้าเราทำตามความฝันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไป fast forward ไปจ้ะอ๋อ
あの。
อยู่ๆเนื้อเรื่องก็มาฮะ โอเค โอเค นะครับ เนื้อเรื่องมาเมื่อกี้ อ่ะ พอสก่อน เนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะต้องไปออกรายการเกมโชว์ แล้วเกมโชว์เนี่ยก็จะถามว่าเรารู้จัก Idol เราแค่ไหน ทีนี้เราก็เลยมีเนื้อเรื่องให้เราคุยกับ Idol อ่า โอเค เดี๋ยวเราทำเขียนเนื้อเพลงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับ Idol นะครับ อ่า ไป ใกล้เสร็จละปึ๊บ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ทีละอย่าง เอาเพลงไปทำก่อน แล้วก็ ตอนนี้เนื้อเรื่องเสร็จแล้ว เราจะคุยกับใครก่อนดี คุยกับอายะก่อนก็ได้ มา
そうです。
ไป มา ตอนนี้เราต้องคุยทำความรู้จักกับอายะซะหน่อยนะครับ เผื่อไปตอบคำถามในรายการทีวีโชว์ ไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆ นี่พูดเรื่องเกี่ยวกับมังงะที่อ่านนะครับ ก็บอกว่า เดินในเกมที่เป็นเกมมือถือนะ มาหนึ่งล้านเก้าแล้ว นี่เราต้องจดไหมเนี่ย นะ ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราไหนดูซิ อ่า โอเค โอเค เมื่อกี้ก็เป็นรายการตอบคำถามนะครับ ต้องตอบคำถามจริงๆด้วย แต่ว่าคำถามไม่ยากมาก ก็เป็นคำถามปราบราเพลง มีใครไม่ได้อยู่ในวงเรา เพลงเกี่ยวกับอะไร เพลงแรกที่เราทำไป แล้วก็คำถามเกี่ยวกับที่เราไปคุยกับอายะมา นั่นเอง โอเค ไม่มีปัญหานะจ๊ะ ต่อไป ต่อเนื้อเรื่องอีกหน่อยโอ้ โอเค มาถึงตรงนี้ก็คือ ให้เราตั้งชื่อคู่แข่ง เป็นคุณยาสึดะก็ได้ครับ
よろしく頼むぜ。
วงชื่อ Grace Bliss Grace Brice โอเคโอเคนะครับ เนื้อเรื่องเมื่อกี้ก็คือ เราไปต่อรอบเกมโชว์เนาะ แต่ว่าสิ่งพิเศษก็คือถ้าเราแพ้เนี่ย เราจะได้ไปเล่นในเวทีที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามจะแพ้ให้ได้ ก็ด้วยการแกล้งตอบผิดหรือว่าแกล้งไม่ตอบนั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างในเป็นการแกล้งเฉยๆ สรุปก็คือไม่มีอะไรนะจ๊ะ เออ ซะอย่างนั้น โอเค อ่ะ ต่อไป ในเรื่องต่อไปคือ เราต้องแรงค์ ท็อป ห้า ของชาร์ตเพลง โอ้ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ เราสามารถดูชาร์ตเพลงได้ไหมล่ะ เออ เออ ตรงนี้หรือเปล่าชาร์ตเพลงนี่ โอ้โห ของเดือนนี้อันดับห้ายอดขาย หมื่นเจ็ดพัน แฟนเราเพิ่งมี สี่ร้อย เอง โอ้โห แบบนี้น่าจะอีกยาวๆฮะ โอเค เนื้อเรื่องนี้น่าจะยังไม่ได้ดำเนินต่อ ในระหว่างนี้เราก็จะทำการทำเพลงนี้ให้เสร็จซะก่อนนะ โอเค ไปโอเค ตอนนี้เพลงที่สองของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ลงทุนไป ห้าหมื่นหกพัน ฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปลองดู ขายเกือบหมด โอเค ว้าว ได้แฟนใหม่เยอะมาก รวมๆ น่าจะเกือบ สามร้อย เอ้ย เกิน อ่ะ เกือบ สามร้อย ถูกแล้ว แล้วก็ได้มาแล้วหนึ่งดาว โอเค แล้วก็ทำให้โมโมกะ นี่ทำตามความฝันของโมโมกะฮะ ว้าว โอเค ตอนนี้ก็เนื้อเรื่องต่อไปนี่น่าจะอีกนานเลย เพราะว่าเราไม่ติดชาร์ตเลยฮะ ถูกไหม อยู่แล้ว โอ้โห ลำดับต่ำสุดยัง แปดร้อยสี่สิบ เลย เราต้อง แต่ตอนนี้เรามีแฟน เก้าร้อยห้าสิบ คนละ แล้วก็มีดาวหนึ่งดาว ทำอะไรกับดาวนี้ได้ เราสามารถ โอ้โห ต้องมี เอามาใช้ปลดตรงนี้ได้เนาะ แต่ว่ายังอีกไกลเลยฮะ โอเค ไหนดูพลังงานนี่น่าจะหมดกันใหญ่ อืม ต้องพักแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่งผ่านงานไปนะฮะ เดี๋ยวจะบาดเจ็บ โอเค อ๋อ และนี่ก็คือ ถ้าเราทำตามที่ต้องการได้ก็จะมีโบนัสพิเศษให้นั่นเอง อ๋อ งั้นต่อไปเราลองคุยความฝันของอายะบ้าง
そうです。
ครับ เราแล้วก็คนอื่นไม่มีแรงทำอะไรละ ก็มีแค่อายะที่ยังพอมีแรงอะไปฝึกก่อน
はじめ。
โอเค อืม อันนี้คือชาร์ตเดือน โอ้ ชาร์ตเดือนตุลาฮะ เราได้อันดับสุดท้ายครับ โอ้โห โอเค ถือว่าติดชาร์ตเหมือนกัน สำหรับเพลงเรดของเรา วงคู่แข่งเราอันดับเท่าไหร่นี่ โอ้โห อันดับหกเลย ทำไมเป็นคนโหดตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไต่เต้าไป แล้วก็มีแฟน อ่า เรา performance อีกระดับแล้ว แต่ทุกคน สายะยังเหนื่อยอยู่เลยเนาะ เราก็น่าจะยัง ก็ ซื้อพลังงานให้ก่อน โอเค โอ้ บวกมานิดเดียวเอง
開始。
ไป ลองคุยความฝันของอายะซะหน่อย อยากเป็น center เพลงที่คอนเสิร์ต โอ้โห เมื่อไหร่จะจัดคอนเสิร์ตได้ล่ะลูก รอไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นช่วงเติมพลังงานกลับมาก่อนละกัน ยังไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษ อ๋อ นี่เราสามารถปลดล็อก ละคร หรือว่าโฆษณาได้แล้ว ว้าว เอาอะไรก่อน แต่โอ้ใช้ระยะเวลาสามเดือน หมายถึงว่าเขาก็จะทำอย่างอื่นไม่ได้สามเดือนหรอหรือยังไง ถ้าเป็นโฆษณานี่ได้เงินเยอะกว่า แต่ว่าถ้าเป็นละครนี่จะได้แฟนด้วย งั้นเราเอา ละครละกันนะครับ ไป อันนี้ก็ อะไรก็ได้เนาะ สุ่มเอาละกัน ป่ะ เดี๋ยวนะ เราสามารถเลือกได้ อ๋อ ยังไม่ได้สิ อืม ก็ว่าอยู่ โอเค เราสามารถ ไหน อันนี้เขาไม่สอนเล่น โอ้ สามารถสร้างโชว์ใหม่ได้ เป็นโชว์วิทยุ เป็นรายการทีวี หรือว่าเป็นอินเทอร์เน็ต เมื่อกี้ ตรงที่ Activity เขาบอกให้จัดรายการอินเทอร์เน็ตสักอันนะ ลองดูเป็นยังไง ใช้สัปดาห์ละหมื่น พลังงานลบหกสิบ โอ้โห ตายแล้ว ไม่เป็นไร ลองดูแล้วกัน อ้าว แต่ว่าล็อกอยู่หมดเลย คือต้องไปปลดล็อกก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะ สักครู่ วิจัย บวกพลังงานแล้วกัน วิจัย อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้ โอเค ไป เป็น รายการเกมโชว์ทางอินเทอร์เน็ตละกัน มา ปึ๊บ โอเค แล้วก็ พิธีกร ไม่มีพิธีกรก็ได้ หรือว่าเป็น เดี๋ยวนะ แต่เรา ต้องจ่าย จ่ายเงินเดือนพิธีกรด้วย อืม โอ้โห โอเค เอาระดับนี้ละกัน แล้วก็ คนที่มาเล่น อืม ถ้าเอาทั้งกลุ่ม เอาหมุนเวียนละกันนะครับ ว่า หรือว่าทั้งกลุ่ม หรือว่าหมุนเวียน หรือว่าถาวรดี ทั้งกลุ่มไปเลย ไม่เป็นไร แล้วยังไงต่อ อ๋อ ต้องใส่ชื่อโชว์ เกมโชว์ ชื่อ Y นี่โอเค เพราะว่าเราจะต้องเกี่ยวกับ Y ไปเลย แล้วยังไงต้องคิดคอนเซปต์ โอเค ไป โอ้ อันนี้เขาไม่ได้สอนเราเล่นเลยนะ เราลองดูครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ โชว์บนอินเทอร์เน็ต ไป เร่งไป โอเค ตอนนี้เราทำการเตรียมครบสองอย่างแล้วฮะ คอนเซปต์กับ production ใช้เงินสัปดาห์ละ สองหมื่น ไม่รู้จะเป็นยังไง ลองดู โอ้ คนดูเป็นหมื่นเลยเหรอ สีแดงนี่คืออะไร คือดีหรือไม่ดีเนี่ย โอ้ย คนดูเป็นหมื่นเลย แต่แฟนเพิ่มน้อยมากเลย โอเค ครับ แล้วก็ไหนดูพลังงานก็ลดกันเล็กๆน้อยๆ คุ้มไหมนี่ แต่ว่าขึ้นว่าได้กำไรอยู่นะ โอเค episode หนึ่งถือว่าสวยงามอะ แต่เราสามารถเปลี่ยน แต่ว่าให้เข้าทุกคนนะดีละ อีกรอบนึง ก็ต้องคิดคอนเซปต์ใหม่ใช่ไหม ได้เลย โอเค แล้วก็ตอนนี้ตรงนี้เรา level up ได้แล้วฮะ เพราะว่าเราทำการเปิดอินเทอร์เน็ตโชว์ อ่ะ เดี๋ยวรอดู อ้าว ทำไมยังอัพไม่ได้
開始。
ได้หรือยัง ลองรอให้ครบวันก่อน อ่า เย่ level up แล้ว ต่อไปต้องทำรายการวิทยุอะ เพื่ออัปเกรดโปรโมชั่น โอเค ตอนนี้ทุกคนเหนื่อย บริหารความเหนื่อยยังไงสิ ของอันนี้ขั้นต่อไปต้องเซลล์ หนึ่งพัน อืม แต่ตอนนี้เรามีแฟน พันสอง เลยนะ มีลุ้นฮะว่าซิงเกิลต่อไปเราจะเซลล์ หนึ่งพัน โอเค มาลองดู อี พี สอง ว่าจะเป็นยังไง อ้าว อ๋อ เขาสรุปให้เลย ใช่ไหม นี่คือได้แฟนเพิ่ม สิบห้า คน ว้า รู้สึกว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะฮะ งั้นเราหยุดโชว์นี้ไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ เรากด cancel เหรอ นี่คือเราได้หรือยัง เราเพิ่มโชว์ใหม่ไปเลย เพราะว่านี่เขาบอกให้ทำรายการวิทยุอ่ะ วิทยุ เหมือนเดิมแล้วกัน โอเค เราย้าย มาเป็น Y on Radio ฮะ <laughs> โอเค เหมือนเดิมฮะ ต้องคิดสองอย่าง เรา cancel รายการอินเทอร์เน็ตไปก่อน อ้าว มีแฟนคลับโกรธเล็กน้อยนะ แต่โอเค ไม่เป็นไร ไป คิดคอนเซปต์ ตอนนี้เงินเราใกล้จะต่ำกว่าล้านแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้คงไว้ให้อยู่มากกว่าล้านไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ไหว โอเค ไม่ทันขาดคำฮะ ต่ำกว่าล้านไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไร ไป โอเค ตอนนี้โชว์ของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ไป ลองดูซิเป็นยังไง คนดูเยอะตลอดเลย แต่ว่าเหมือนเงินนี่จะลดนะ <laughs> แล้วแฟนก็ขึ้นน้อยด้วยฮะ หนักเลยอันนี้ โอ้โห แต่ก็ยังได้กำไรอยู่ฮะเล็กน้อย โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะ level up ได้ หาแฟนได้ทีละสี่ สี่ร้อยห้าสิบสี่แล้วเยอะมากๆ ว้า แฟน สองพัน แล้วฮะ โอเค ตอนนี้แฟนเริ่มไม่น่าห่วงแล้ว เงินเริ่มน่าห่วงแล้ว <laughs> เงินน้อยลงไปทุกทีครับ เราก็จะจบ episode นี้ไว้แค่นี้ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำเพลงต่อไป เพราะแฟนเรา สองพัน กว่าคนละ น่าจะขายแผ่นซีดีได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับ ใครมีข้อติข้อชมอะไรพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ไว้เลยนะ ไปเจอกันชาติหน้า สวัสดีครับ